แล้วล่ะครับไฮ่นี่ เดี๋ยวข้ามมาไฮ่นี่ต่อครับ ปั่นนารอบที่สองครับ หลังจากที่ปั่นแล้วก็หว่านข้าว หว่านข้าวแล้วก็มาปั่นอีกรอบหนึ่งครับนี่ แต่ว่าปั่นแบบปั่นแบบรวดเร็วครับรอบที่สองนี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับ เลาะไฮ่เลาะนาคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็ หว่านข้าวครับ เฮ็ดนาหว่าน หลังจากที่หว่านแล้วก็ ปั่นครับ ก็คือ ที่เห็นเนี่ยก็คือว่า ที่เห็นก็คือหลังจากที่หว่านข้าวแล้วก็มาปั่นครับ ปั่นรอบที่สอง เดี๋ยวผมสิเรียบเรียงให้ฟังจักหน่อย ก็คือครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกเลยนี่ไถครับ ไถเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ปั่นครับ ปั่นให้ละเอียด หลังจากที่ปั่นแล้วครับก็ หว่านข้าวครับ ใส่เครื่อง ใส่เครื่องพ่นมาหว่านครับ ก็คือ หว่านให้ทั่วแล้วก็ มาปั่นรอบที่สองครับนี่ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นการ ปั่นรอบที่สองครับ ปั่นให้เมล็ดข้าว ให้ดินกบเมล็ดข้าวครับ ก็ ปั่นให้ทั่วครับ อันนี้ก็ ขั้นตอนเพิ่นก็สลิไอ้สิละเอียดแหน่จักหน่อยครับโอ้เว้าไปเว้ามาก็ ลิ้นอยากพันกัน เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดละเอียดครับ พูดครับเดียวไกลๆครับกำลังกำลังหว่านข้าวอยู่ครับ นี่ครับ รถปั่นก็สิปั่นตามหลังแบบนี้แหละครับ ก็ แล้วแต่เนาะครับเนาะอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดแบบ ละเอียดนิดนึงครับ ขั้นตอนเพิ่นก็สิหลายหลายขึ้นมาจักหน่อย บางคนก็สิหว่าน หว่านแล้วก็ปั่นครับ หมายถึงว่าไถแล้วก็หว่าน หว่านแล้วค่อยมาปั่น อันนี้เจ้าของเพิ่นมักมักงานละเอียดครับ เพิ่นก็ ปั่นแล้วจังมาหว่านหว่านแล้วก็ปั่นซ้ำอีกเทื่อนึงเอ้า เบิ่งกันไปนี่แหละครับ วิถีชีวิต ตามชนบทนะครับเนาะ นี่ก็เฮ็ดนาสองคนครับ ปั่นคนหนึ่งหว่านคนหนึ่งพูดครับ หว่านนำหน้าไปแล้วอันนี้ก็คอยปั่นตามหลังครับ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวเลยนะครับคือ เฮ็ด เฮ็ดทุกอย่างเลยครับตามขั้นตอนที่ผมเว้านี่ แต่ก่อนนี่โอ้เฮ็ดนาลำบากครับแต่ว่าตอนนี้ก็ สะดวก สะดวกสบายครับมีเครื่องทุ่นแรงมีรถปั่น มีรถปั่นรถไถครับเออ แจ๋วเลยครับ นี่ก็ ใกล้สิทั่วแล้วครับนี่ ปั่นข้าวเดียวครับ ปั่นให้ ให้ทั่วแล้วก็พอครับ หน้าไฮ่นี่ก็เป็นนาบ่น้อยแล้วก็บ่ใหญ่ครับ กำลังพอดีครับไฮ่ส่ำนี้ บ่ถือว่าเลี้ยวรถยากครับ เพิ่นก็ ขับแบบ ฮ้องจั่งใดขับแบบบ่ติดปานใดครับ วนได้ครับแบบนี้ ถ้านาไร่น้อยหลายก็สิ สิกลับรถกลับรถดุครับ วนถอยหน้าเดินหลังโอ้ยบ่แม่น ถอยหลังเดินหน้าครับโอ้ยเว้าก็ได้ <laughs> ติดติดขัดขัดๆเอ้า ส่วนเซเฮฮากันไปนี่แหละครับ พา พี่น้องมาเบิ่ง วิถีชีวิตการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับ ปั่นไปปั่นมาก็สิแล้วล่ะครับนี่ เว้าคราวเดียวครับ เก็บเลาะข้างๆนี่ก็จักหน่อยนี่ก็แล้วล่ะครับนี่ เลาะมันนี่ครับ ถือว่า เร็วอยู่ได้อครับคราวเดียวครับ เพิ่นถอยถอยมาเก็บมุม เก็บมุมหม้องนี้แล้วก็ ครบแล้วครับนี่ ปั่นรอบเดียวครับ คราวเดียวก็ครบ นี่ครับ หม้องเลี้ยวหม้องนี้ก็ ข้ามหม้องนี้แหละครับ นี่ นี่ครับโอ้ ปีนเลยครับเอ้ยเรียบร้อยครับให้นี่